สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ รีวิวมีดใช้งานในไซต์ก่อสร้างหรือว่าใช้งาน craft นะครับ ตัวนี้เป็น Milwaukee Fastback Series นะครับ รุ่นอะไรไม่มีชื่อรุ่นบอก แต่ว่ามันจะมีรหัสเลขบอกอยู่ใต้คลิปตรงนี้นะครับ ซึ่งผมเองก็ไม่รู้นะครับว่าตรงนี้มันเป็นรหัสอะไรมันอ่านไม่ค่อยเห็นนะนะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เดี๋ยวค่อย add ไว้ใน description หรือไม่ก็ในชื่อคลิปเลยนะครับ ว่าเป็นมีดรุ่นอะไรนะครับ ตัวนี้เป็นมีดที่ออกแบบมาให้ใช้งานด้านงาน craft นะครับ ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมผมรีวิวกลับหัวนะครับ เพราะผมอยากจะถ่ายรีวิวกลับหัวตั้งแต่ต้นเลย เวลาอัพลง YouTube มันจะได้กลับหัวให้ผมนะครับ ซึ่งคือถ่ายแบบนี้ตั้งแต่ต้นฉบับเลย ดูดิว่ามันจะหัวตรงให้ผมอีกไหม แล้วเพื่อนๆก็จะได้ดูได้อย่างสบายใจนะครับ ไม่ต้องกลับจอโทรศัพท์ หรือว่าต้องตีลังกาดูในจอคอมอีกแล้วนะครับ ผมถ่าย reverse กลับหัวให้เลยแล้วกัน ดูดิว่าแม่งจะกลับหัวอีกหรือเปล่านะ โอเคนะครับ ตัวด้ามนะครับเป็นพลาสติกสีแดง ซึ่งเป็นพลาสติกที่น่าจะทนการกระแทกนะครับ High Impact อยู่ประมาณหนึ่งเลย ผิวของวัสดุตัวนี้ก็จะเป็นผิวขรุขระนะครับ Orange Peel ก็จะช่วยในเรื่องของการ grip จับที่มีความมั่นคงมากขึ้น เพราะว่าบางทีมือมีเหงื่อลื่น หรือว่าโดนพวกน้ำยาโดนสบู่อะไรเงี้ยนะครับ ก็ช่วยในเรื่องของการทำให้ control มีดได้ดีขึ้น ส่วนท้ายมีดนะครับจะเป็นแบบแบนๆเรียบๆ โครงด้านใน liner จะเป็น stainless steel นะครับ ทั้งหมดเลย แล้วก็ตรงตรงท้ายจะมีรู lanyard นะครับหนึ่งรู ทะลุสองฝั่งเลยนะครับ เป็นรูเดียวกัน มีชื่อซีรีส์ Fast Back นะครับ เร็ว Back คือ Back Up มั้งอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จะมีชื่อยี่ห้อ Milwaukee นะครับ M I L W W อะไร W A U K E E นะ Milwaukee นะครับ Milwaukee ฝั่งนี้จะมีปุ่มสำหรับเปิดมีดนะครับปลดล็อกเพื่อเพื่อการเปิดและการเก็บมีดด้วยนะครับ แต่ไม่มีสปริงช่วยเปิดนะครับ ไม่ใช่มีดต่อสู้ มี pivot หรือว่าเป็นแกนยึดหมุนสำหรับแกนใบมีดนะครับ แล้วก็ด้านสันก็จะเรียบ ตรงนี้จะมี jimping นิดหนึ่งนะครับสำหรับการการลื่นและการ control มีดที่ดีขึ้น ด้านอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีคลิปนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็น stainless clip นะครับทำผิว stone wash เป็นคลิปเหมือนคลิปมีดหรือว่าคลิปปากกานะครับยาว เป็นคลิปแบบ conceal carry ได้ประมาณหนึ่งแต่ไม่ใช่ deep นะครับแล้วจะมีตัวยึดก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็น spacer นะครับหนึ่ง สอง สองส่วนนะครับ ยึดตัวโครงมีดเข้ากับตัว grip นั่นเองนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะมีเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นกาดนะครับ เล็กน้อยอยู่สองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับอ่าฝั่งเดียวพูดผิดอยู่ฝั่งนี้นะครับ ด้านบนก็จะมี jimping สำหรับจับอย่างนี้นะครับ การใช้งานใบมีดนะครับกางใบมีดออกก็ใบมีดจะถูกล็อกอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะมันมีดนิรภัย เราต้องกดสวิตช์สีดำนี้ครับค้างไว้ แล้วก็ยกนะครับตัวแกนใบมีดออกมานะครับ จะเห็นว่าใบมีดก็จะมีตัว support ก็คือเป็นเหมือนเป็น nozzle หรือเป็นตัวอะไรเขาเรียก nozzle ไม่ใช่นะ เป็นเหมือนตัว support นะครับ ยื่นออกมาจากตัวใบมีดอีกทีหนึ่งนะครับ คือยื่นออกมาเพื่อรับใบมีด แล้วก็ตัวใบมีดจริงๆ ก็จะอยู่บริเวณตรงปลายตรงนี้นะครับ ซึ่งใบมีดที่ใช้นี้ก็จะเป็นใบมีดที่ถูกใช้งาน ในงาน craft งานซ่อมแซมนะครับ เป็นใบมีดที่มีขายทั่วๆไปในร้านฮาร์ดแวร์เนาะ ซึ่งมีดทรงนี้ก็จะมีรู้สึกจะเป็น OFA Pumpkin อะไรเงี้ยนะครับ มีหลายยี่ห้อเลยที่ใช้มีดทรงนี้นะครับ มีดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Industrial Cutter หรือว่าเป็น Safety Cutter นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นตัว Support ซึ่งตรงนี้ทำด้วยพลาสติกแข็งนะครับ ก็ ดูดีเลยทีเดียวนะครับอ้าวไม่ใช่พลาสติกนะครับ โทษทีพลาสติกคือด้าม อันนี้เป็นน่าจะเป็นอลลอยนะครับอลลอยหล่อขึ้นมาเป็น alloy cast ซึ่งงานก็ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ มี ตัวยึดอยู่ สี่ จุดด้วยกันนะครับ แล้วด้านนี้ก็จะเป็น เหมือนเป็นแผ่นอลูมิเนียมอีกทีหนึ่ง การถอดใบมีดรุ่นนี้ก็คือกดสีดำที่เห็นนี้นะครับ กดลงไป นะครับ กดลงไปแล้วก็ดึงใบมีดออกด้านหน้าเลย แค่นี้เลยนะครับ มีดนี้สามารถที่จะใช้งานได้สองด้านคือสลับด้านที่ไม่คมเข้า แล้วก็ติดตั้งเข้าไปใหม่ด้วยการสไลด์เข้าไปแบบนี้นะครับ กดสวิตช์สีดำค้างไว้ก่อนนะครับ แล้วก็สไลด์เข้าไปจากด้านหน้านะครับ มันจะมีล็อกของมันอยู่เนาะ ปล่อยแล้วลองดึงดู อ่า แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วการเก็บใบมีดก็คือกดสวิตช์สีดำนะครับ แล้วพับใบมีดเก็บกลับเข้ามา มันจะมีเสียงคลิกนะครับ เสียงล็อก นะครับ การก็คลิก เก็บ ก็คลิกนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวช่วยดึงช่วยจับขึ้นมา เท่านั้นเองนะไม่มีอะไรนะครับ ตัวใบมีดเองก็จะถูกเก็บอยู่ใน ด้ามมีดนะครับ อย่างปลอดภัยนะครับ โดยที่ไม่มีการกางออกมาแน่นอนนะครับ แล้วก็มีดเองก็ มีการ control ที่ดีนะครับ จับลักษณะอย่างนี้หรือจะจับเข้าไปข้างหน้าอย่างนี้ก็ได้นะครับ ในกรณีที่ใช้กรีดหรือว่าทำงานละเอียดละเอียด ด้ามก็จะโค้ง contour ได้ ใช้งานได้ดีอยู่นะครับ นี่ก็เป็น Milwaukee Fastback ชื่อรุ่นไม่มี มีแต่ชื่อรหัสนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ลองรีวิวกับหัวดูดูว่ามันจะเป็นยังไง ตัวนี้ค่อนข้างที่จะ รีวิวเร็วนะ ต่ำกว่า หก นาทีนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ เป็น long take ด้วยนะครับ ลองดูว่าอัพแล้วจะกลับหัวไหม HEBI RAIDEN out.